สวัสดีค่ะ ร้านลำโพงเครื่องเสียงลำลูกกาคลองห้านะคะ วันนี้แอดมินจะพามาดูนี่ค่ะ นี่เลย งานวินเทจเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ สวยมาก ไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไร อ่า นี่ค่ะยี่ห้อมัน ลูกค้าพอจะเห็นไหมคะ มันแปลกแล้วมันก็สวยดี แอดมินก็เลยอยากให้ลูกค้าดูค่ะว่า มันสวยเหมือนที่แอดมินพูดไหม สำหรับลูกค้าที่ชอบงานวินเทจนะคะ สวยๆเลยค่ะ พามาดูข้างหลังนี่เลยค่ะเราก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ Infinity Infinity ทรง Tower ตัวนี้สูงมากเลยค่ะ ตัวใหญ่มาก สูงมาก แอดมินไม่แน่ใจว่ามันสูงเท่าไหร่ แต่สูงกว่าทุกตัวที่ที่เอาเข้ามาเลยนะคะ ถ้าเทียบกับตัวนี้เนาะ ถ้าเทียบกับตัวยามาฮ่าเทียบกับตัวยามาฮ่าสูง ใหญ่ สวย เสียงดี สภาพดี ดูกันค่ะ ข้างหลังมันนะคะ อันนี้ข้างหลังของ Infinity เราก็จะมี แอม แอม แอมนะ แอมเข้าใหม่ มียามาฮ่าอันนี้ก็สับ อันนี้ Infinity เห็นชัดไหมนะนี่ค่ะ อันนี้ออนเกียวบางครั้งมันก็จะไม่ชัดนะครับ แสงมันสะท้อนมา